กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญเที่ยวงาน มหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิสาขปุณณมีปูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคู ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 13-17 พฤษภาคม 2565 ณ บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย งานสืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี พิธีอัญเชิญน้ำสรงพระราชทาน เพื่อสรงน้ำพระธาตุยาคู นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตื่นตาตื่นใจกับทะเลทุงจำนวนกว่า 1,600 ต้น ชมขบวนแห่เครื่องสักการะพระธาตุยาคูจาก 18 อำเภอ และรำบูชาพระธาตุยาคู มีนางรำกว่า 2,290 คน และการแสดงแสงสีเสียงชุด ตุ้มโฮมม่วนซื่นโฮแซว และการแสดงศิลปวัฒนธรรมจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พิธียกอ้อยอครูหมอลำ นักร้องนักดนตรีจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนลักษมีสีดา การแสดงแบบแฟชั่นผ้าไทย อัตลักษณ์ 20 จังหวัด กิจกรรมเสวนาทางวิชาการ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ CC Pot จาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชม ช็อป ชิม ตลาดนัดโบราณ และชมการจัดนิทรรศการเฮือนอีสานย้อนยุค 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์และชมการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียง อย่าลืม 13-17 พฤษภาคม 2565 พบกันที่โบราณสถานพระธาตุยาคูกันนะครับ